คุณริวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณริว
สวัสดีครับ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 
มาแล้วครับ เหตุการณ์ในคราวนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็น สืบเนื่องมาจากโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะคุณดิวครับสิบเก้าปีที่แล้วครับมีโรงงานตุ๊กตาโรงงานหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไฟไหม้ครับที่จังหวัดนครปฐม คนเสียชีวิตไปทั้งหมดนะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนครับคุณดิว คุณมังกรเนี่ยนะครับไปซื้อบ้านนะฮะประมาณไร่ครึ่งอยู่ใกล้กับโรงงาน สองถึงสามร้อย เมตรจนกระทั่งวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยนะเข้ามาฝันเข้าฝันคุณมังกรให้มีการเซ่นไหว้ของต่างๆหรือหรืออยากจะได้เลยเนี่ยคือยังจะไม่เราไม่รู้แหละแต่พอมาแบบนี้เนี่ยในรูปแบบของคนไทยเราก็จะมีการเซ่นไหว้ทำบุญให้นะครับ หนึ่งปีเนี่ยเขาจะมาเข้าฝันสองครั้งด้วยกันก่อนวัน
ตรุษจีน
ตรุษจีนแล้วก็
จีนแล้วก็ศาสตร์จีน
ศาสตร์จีนคุณมังกรสงสัยครับคุณดิวและอยากถามคุณดิวอย่างมากเลยว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะทำไปแล้ววิญญาณเหล่านั้นได้หรือเปล่าและเขากลับมาขออยู่เรื่อยๆเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างครับเชิญคุณดิวเลยครับ
ครับผมขอทราบวันเดือนปีเกิดคุณ มังมังกร
มังกร
ครับผม คนที่มีจิตใจ อย่างเช่นเป็นคนที่หมั่นไหว้พระทำบุญ ก็ มักจะได้รับโอกาสจากคนที่เสียชีวิตเหล่านั้นเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่คุณจัดทำพิธีทำเครื่องไหว้ให้เขามีการสวดมนต์มีการทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นก็คือเป็นกุศลให้กับเขา เพราะดวงวิญญาณที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้หรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นอย่างเช่น ระเบิดไฟไหม้หรือ ที่มันเจอโดยบังเอิญแบบนี้เนี่ยวิญญาณเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าตายโหงหรือตายหมู่เขามีกรรมร่วมกันมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสถานที่นั้นเนี่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ยังไม่มีการตัดสิน หรือยังหาคนเอาผิดไม่ได้ วิญญาณเหล่านี้ก็คือยังคือวิญญาณที่เป็นเล่ร่อน ยังต้องการความเป็นธรรมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีกุศลจะได้จากใครก็ต้องหาคนที่มี มีความรู้สึกนึกคิดเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบไหว้พระ เพื่อไปบอกเขาว่าให้ทำบุญกุศลให้เขาเหล่านั้นหน่อย เพื่อที่เขาจะได้มีอานิสงส์พอที่จะไปชดใช้กรรมหรือได้ไปเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำอ่ะดีอยู่แล้ว ทำด้วยเจตนาที่ดีอ่ะเป็นเรื่องที่ดีแล้วครับแต่การที่เขาจะไปได้หรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่บุญและกรรมที่เขาทำไว้ด้วย
สรุปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณมังกรเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับวิญญาณเหล่านั้นแล้วแหละเพราะอยู่กันมาหลายปี <laughs> แล้วก็ทำบุญเลี้ยงเขามาตลอดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ณปัจจุบันนี้เลยนะฮะณตอนนี้เลยเนี่ยในความคิดต้องถามความสมัครใจคุณมังกรก่อนนะฮะ
ครับ
ว่าคุณมังกรยังคงอยากจะฝันถึงพวกเขาอยู่หรือเปล่าหรือรู้สึกว่าชินแล้วมันก็โอเคครับคุณกฤษมันก็ฝันกันมาเป็นสิบปีหรือว่าคุณมังกรเนี่ยอยากจะหยุดฝันถึงสิ่งเหล่านี้แล้วลองปรึกษาคุณริวดู
ก็คือสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยเขาได้รับไหม
ครับ
แล้วก็อยากได้อะไรอีกไหม
ครับอย่างที่ลือบอกไปไงครับว่าการทำบุญเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ของ เพราะเขาเหล่านั้นคงขึ้นมานั่งกินให้เราเห็นไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณทำให้เขาไปนั่นก็คือเจตนาที่มีความตั้งใจจริง เพราะนั้นอานิสงส์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ของมันอยู่จากเจตนาในเมื่อคุณมีเจตนาทำบุญให้เขาสิ่งเหล่านั้นก็คือเขาได้รับเพราะฉะนั้นบ้านใครก็แล้วแต่ไปอยู่ตรงที่มีสถานที่แบบนั้นไม่ต้องไปกลัวเขาไหว้เถอะครับ ให้เราคิดใหม่ว่าเขาอะน่าสงสาร ไปเกิดก็ไม่ได้เพราะติดบ่วงกรรม ทำไมต้องไปรังเกียจ
หลังจากที่เราได้ถ่ายทำช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีเสร็จสิ้นวันรุ่งขึ้นทางทีมงานได้พาคุณริวไปที่บ้านของคุณมังกรที่ตั้งอยู่ข้างโรงงานตุ๊กตาที่เกิดเหตุเพลิงไหม้และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเราให้คุณริวไปที่บ้านของคุณมังกรเพื่อตรวจสอบสาเหตุที่คุณมังกรมักจะชอบฝันเห็นวิญญาณสัมภเวสีจากโรงงานตุ๊กตามาขอส่วนบุญอยู่บ่อยๆ และคุณริวก็ได้พบคำตอบภายในห้องนอนของคุณมังกรครับ
ทำไมคุณมังกรถึงบอกว่ามี sixth sense มีลางสังหรณ์อะไรค่อนข้างบ่อยอย่าว่าแต่คุณมังกรเลย ซ่อด้วย ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยตำแหน่งที่คุณนอนเนี่ยมันมีมาก มันมีมันมีการมองเห็นเพราะเรียกว่าดิวมักจะพูดในรายการคนอวดผีถ้าดูนะดิวจะพูดบ่อยๆว่าประตูตรงกันคนนอนขาตรงประตูเรียกว่าทางผีผ่าน เพราะฉะนั้นคนบุญอยู่แล้วคนที่ชอบทำบุญคนนั่งสมาธิคนปฏิบัติธรรมหรือคนทำบุญเนี่ยเขาจะมีเซนส์อ่อนๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะมาร้องขอเนี่ยเขาก็ต้องขอกับคนมีมีสิ่งเหล่านี้แต่เผอิญเนี่ยเฮียอยู่ตรงเนี้ยมันไปนอนตรงประตูเป็นทางผีผ่านเขาจึงบอกได้ง่าย
ซึ่งลักษณะของเตียงนอนของคุณมังกรนั้นตั้งอยู่ตรงข้ามกับประตูซึ่งในความเชื่อเราเรียกว่าเป็นทางผีผ่านซึ่งใครที่นอนอยู่ในบริเวณนี้จะสามารถรับรู้ถึงพลังงานลี้ลับที่ผ่านเข้ามาได้และคุณมังกรเองก็ต้องปรับเปลี่ยนทิศทางของการนอนใหม่ถ้าไม่อยากฝันเห็นดวงวิญญาณของโรงงานตุ๊กตาอีก
เพราะนั้นยิ่งนอนยังไงก็ไม่พ้น แต่คุณโชคดีอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างยังดีอยู่ในในบ้านแม้กระทั่งจะล้มจะล้มผมบอกคุณแล้วไงว่าที่คุณไปทำบุญน่ะ คุณไปช่วยเขาอะแล้วคุณบอกว่าคุณโดนมาเยอะแยะแต่ทำไมคุณยังยืนได้อยู่ทุกวันนี้นี่คืออานิสงส์ อืม เขามาช่วยคุณเต็มๆเพราะคุณตั้งใจช่วยเขา เพราะนั้นสถานที่นี้คุณจึงเอาง่ายๆนอนเมื่อไหร่อยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ถ้าไม่เรื่องผีก็ฝันเห็นอะไรล่วงหน้าฝันนู่นฝันนี่มากมายตำแหน่งนี้ชัดมาก อืม ครับผม
ซึ่งจากห้องนอนของคุณมังกรสามารถมองเห็นพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้หลายสิบเมตรแต่น่าแปลกใจที่จู่ๆขณะที่คุณริวกำลังยืนมองอยู่นั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น
เห็นไหมเห็นไหม
คุณ ก็มาเลยอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม อืม
ไม่มีใครช่วย
เห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหมอ้าวคอมดังอีก คอมดังอีกเห็นไหมคุณอยากให้ชี้อยากให้รู้ไม่เหรอว่าเขาไอ้นี่ ขออภัยด้วยครับไม่ได้มาลบหลู่สงบเถอะ
ในขณะที่เรากำลังพูดคุยถึงวิญญาณที่เสียชีวิตภายในโรงงานตุ๊กตาจู่ๆก็เกิดเหตุลมพัดแรงขึ้นเข้ามาจนน่าขนลุกครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อที่พวกเขาต้องการจะสื่อสารกับพวกเราให้รับรู้ว่าพวกเขายังไม่ไปไหนนั่นเอง
หรอแต่ผมได้ลมตลอดเวลานี้สังเกตไหมว่าเรายืนคุยกันเนี่ยตลอดเลย
อ่า
เนี่ยยิ่งพูดยิ่งมา นี่ไงพอบอกว่ามามาอีกแล้วเห็นไหม
อ่า
ลมมาตลอดเลยก็เหมือนกับเขาอะมารับรู้ก็คือเข้ามาร่วมด้วยมาอะไรด้วยเพื่อให้เราบอกให้รู้ว่าเขายังอยู่
ให้คุณริวช่วยบอก
ไม่ว่าความทุกข์ทรมานจากการเป็นวิญญาณสัมภเวสีจะผ่านมาสักกี่ปีทางรายการก็ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหมดจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตาจงไปสู่สุคติโดยเร็ววันนะครับ
มีอะไรบางอย่างเข้ามาในห้องนี้ครับ เข้ามาแล้วครับ
แล้วแล้วอยู่ตรงไหน
อยู่ในห้องนี้แล้วค่ะ
พี่จอยมีคนจับหัวหนูอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินขึ้นมาครับ
โอ้ย
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ไวไวครับต้มยำกุ้งและหมูสับ ฟิล์มกรองแสงไฮคูล